ลือ ลิซ่า BLACKPINK เดท เฟรเดอริก ที่กรีซจับพิรุธถ่ายรูปที่เดียวกันเป๊ะ แอบได้กลิ่นความรัก แฟนคลับจับตาลิซ่า BLACKPINK ออกเดทกับเฟรเดอริก ทายาท LVMH ในประเทศกรีซ หลังโพสต์รูปที่เดียวกันกับพี่สะใภ้ฝ่ายชาย ทำเอาแฟนคลับใจสั่นไปตามๆกันเมื่อสาวลิซ่า BLACKPINK ลลิษามโนบาล ออกมาโพสต์ภาพใส่ชุดบิกินี่ว่ายน้ำครั้งแรก แต่กรี๊ดกันได้ไม่นานหลายคนเริ่มจับสังเกตได้ว่า ลิซ่าเหมือนจะไปเที่ยวกับครอบครัวของเฟรเดอริกทายาท LVMH ในประเทศกรีซ เพราะภาพถ่ายดูจะเป็นมุมเดียวกับพี่สะใภ้ฝ่ายชาย แถมเฟรเดอริกก็ถ่ายรูปในมุมใกล้เคียงกัน ทำเอาหลายคนลุ้นจนแทบไม่ติดเก้าอี้ว่า ลิซ่าเดทกับเฟรเดอริกจริงหรือไม่ เมื่อวานนี้ วันที่ เก้า สิงหาคม หกหก ลิซ่าได้ออกมาเคลื่อนไหวใน ไอจี ด้วยการโพสต์ภาพบรรยากาศขณะไปเที่ยวพักผ่อน โดยในภาพเซตดังกล่าวมีรูปที่ลิซ่าใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีน และรูปขณะที่เจ้าตัวสวมใส่บิกินี่สีเขียวเล่นน้ำ แต่งานนี้แฟนๆโฟกัสกับหุ่นของลิซ่าในชุดบิกินี่ได้ไม่นาน ก็ต้องรู้สึกเอ๊ะ เพราะมุมถ่ายภาพของลิซ่าดูคุ้นตามาก จนมีคนเฉลยว่าเป็นมุมเดียวกับที่เจอราลดีนกายอตอาโน พี่สะใภ้ของหนุ่มเฟรเดอริกอาโนทายาท LVMH ถ่ายไว้พอดิบพอดี งานนี้หลายคนจึงโยงว่าลิซ่าอาจไปเที่ยวกับครอบครัวของเฟรเดอริกอาโน สอดคล้องกับข่าวลือที่บอกว่าทั้งคู่ออกเดทกันเงียบๆ ทางด้านหนุ่มเฟรเดอริกอาโนก็ได้ออกมาโพสต์ถ่ายลงไอจีเช่นกัน โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพนาฬิกาหน้าปัดสีชมพู แต่บรรยากาศในภาพดูคล้ายจะเป็นสถานที่พักผ่อนเดียวกันกับที่ลิซ่าไปเที่ยวเช่นกัน อีกทั้งยังมีคนสังเกตเห็นว่าเฟรเดอริกอาโนทายาทของ LVMH เหมือนจะใช้เคสโทรศัพท์สีม่วงอ่อน รุ่นที่มีข้อความเขียนคำว่าลิซ่าไว้ด้านหลังอีกด้วย งานนี้แฟนๆทั่วโลกต่างก็พากันลุ้นว่าลิซ่า BLACKPINK กับเฟรเดอริกอาโน กำลังออกเดทกันจริงหรือไม่ ซึ่งถ้าลิซ่ามีแฟนจริงแฟนคลับทั่วโลกต่างก็เข้าใจ และพร้อมให้กำลังใจในเส้นทางความรักของทั้งคู่ ติดตามเราได้ที่